ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง เฟซบุ๊ก ข้าวปุ้นข้าวปั้นซูชิ จำหน่ายอุปกรณ์การทำซูชิ หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee หรือ Lazada ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่ข้าวปุ้นปั้นซูชินะคะ วันนี้แม่ข้าวปุ้นจะมาพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ มาแกะดูธงทั้งสองแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นธง แมวนำโชค ส่วนอันนี้จะเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแกะแล้วลองกางดูนะคะ ว่าความยาวสามเมตรเนี่ยมันมีมันมีลายอะไรบ้างนะคะ มีอยู่สิบลายนะสองตัวนี้สองตัวนี้ที่ที่แม่ข้าวปุ้นบอกว่าขายดีนะคะเดี๋ยวเราไปแกะดูกันแล้วก็ลองกางดูเพื่อที่จะแต่งร้านซูชิกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
แม่ข้าวปุ้นเอาลายแมวนำโชคก่อนนะ เดี๋ยวเราแกะนะคะ มันจะแบ่งเป็นลวดลายแบบนี้นะ เดี๋ยวเราลองกางดูค่ะ นี่ แบบนี้นะ นี่นะคะ มันจะเป็นลายแบบนี้ สวยนะคะ ไว้แต่งหน้าร้าน ขายซูชิหรือร้านอาหารญี่ปุ่นนะ
อันนี้กางแล้วนะคะแม่ข้าวปุ้นกางแล้วนี่ลวดลายที่ได้จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแมวนำโชคค่ะนี่ หลากหลายลวดลายมากเลยนะ เอาไว้แต่งหน้าร้านนะคะ แต่งร้านแขวนนะ มีสิบลายค่ะ สวยทุกแบบเลย อันนี้ที่ร้านขายเป็นชุดนะคะหนึ่งเส้นคือความยาวสามเมตรนะคะ สามารถสั่งซื้อ ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะใน Shopee หรือ Lazada นะ เดี๋ยวเรามาดูอีกแบบหนึ่งที่เป็นลายตุ๊กตาญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ลายนี้นะนี่เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวแม่ข้าวปุ้นจะลองแกะแล้วก็ลองกางให้กับเพื่อนๆดูนะ ว่ามันเป็นแบบไหนนะ มีสิบลายเหมือนกันค่ะ สิบลวดลายเหมือนกันกับตัวแมว แมวนำโชคนะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ
นี้ค่ะ สีสันสดใสเลยนะ สวยสะดุดตาค่ะ ดูได้เลยนะคะ สองลายที่ขายดี สวยทั้งคู่เลย เลือกไม่ถูกเลยนะ แม่ข้าวปุ้นเลือกไม่ถูก ไม่รู้จะเลือกลายไหน บางคนก็ทั้งสองลายเลยก็ได้นะคะ สั่งสองลายเลย อันนี้แม่ข้าวปุ้นจะผูกแบบหย่อนๆนะ เพื่อที่จะให้เห็นความแตกต่างนะ อ่า นี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ธงตุ๊กตาญี่ปุ่น เปรียบเทียบกันกับแมวญี่ปุ่นนะคะ ลวดลายก็จะประมาณนี้นะ ความยาวของธงอยู่ที่สามเมตรนะ มีสิบลวดลายค่ะ ต่อหนึ่งแบบนะ ขายเป็นชุดนะ สวยทั้งคู่เลยเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ดู อันนี้แมว นี่ถ้าเป็นถ้าเป็นธงแมว แมวนำโชคจะอยู่ด้านบนตรงนี้ ส่วนด้านล่างแถบล่างจะเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นนะ นี่ตั้งแต่ตรงนี้เลย มันจะเป็นลายตุ๊กตาเกอิชานะ นี่มีแมวบ้างนะคะ นี่นิดหน่อยนะ ส่วนใหญ่จะออกเป็นแนวตุ๊กตาญี่ปุ่น เขาก็เลยชื่อธง ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะ นี่ สวยทั้งสองลายเลยนะ เลือกไม่ถูกเลย สองลายนี้เป็น ธงญี่ปุ่นที่ขายดีของที่ร้านนะคะ นี่ สวยค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อที่คลิป เอ่อ ที่ลิงก์นะคะ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเนาะ แม่ข้าวปุ้นจะแปะลิงก์เอาไว้ ก็สามารถเลือกซื้ออุปกรณ์การทำซูชิ หรือว่าของตกแต่งหน้าร้านได้เลยเนาะ อ่า พอหอมหอมปากหอมคอนะ เดี๋ยวงวดหน้านะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวแม่ข้าวปุ้น จะพา พี่ๆเพื่อนเพื่อนน้องๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาดูเอ่อธงแบบอื่นๆของที่ร้านบ้างเนาะ เดี๋ยวเจอกันที่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ